สวัสดีทุกท่านค่ะ เราชื่อครู Miw นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่โครงการปฐมนิเทศนักศึกษาในสังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอด่านช้าง ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2568 ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอด่านช้างค่ะ วันนี้ครู Miw จะมาพูดถึงโครงสร้าง หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 และหลักสูตรส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2567 เพื่อให้นักศึกษาทุกคนได้ทำความเข้าใจแนวทางการเรียนรู้ และเตรียมสำหรับการศึกษา ในภาคเรียนนี้ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ต่อไปนี้ครู Miw จะขอแนะนำโครงสร้างของหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 นะคะ ซึ่งเป็นหลักสูตรที่จัดขึ้น เพื่อให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาตนเองได้ ตามความสนใจ ความต้องการ และเหมาะสมกับบริบทชีวิตของแต่ละคนค่ะ 1. ระดับการศึกษา หลักสูตรแบ่งออกเป็น 3 ระดับคือ ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 2. สาระการเรียนรู้ หลักสูตรมีสาระการเรียนรู้ทั้งหมด 5 สาระได้แก่ 1. ทักษะการเรียนรู้ เน้นการเรียนรู้ด้วยตัวเอง การจัดการความรู้ การคิดวิเคราะห์ และการวิจัยอย่างง่าย 2. ความรู้พื้นฐานรวมภาษาไทย ภาษาต่างประเทศคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี 3. การประกอบอาชีพความรู้ ทักษะในอาชีพ การวางแผนงาน และการพัฒนาทักษะที่จำเป็นต่อการทำมาหาเลี้ยงชีพ 4. ทักษะการดำเนินชีวิต การพัฒนาคุณภาพชีวิตสุขภาพ ความคิดและการอยู่ร่วมกับสังคม 5. การพัฒนาสังคมเน้นความรู้ด้านการเมือง การปกครองเศรษฐกิจ ประวัติศาสตร์ และบทบาทในชุมชน 3. หน่วยกิตตามระดับ แต่ละระดับจะมีจำนวนหน่วยกิตที่ต้องเรียนแตกต่างกันดังนี้ค่ะ ระดับประถมศึกษา รวมไม่น้อยกว่า 48 หน่วยกิต ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น รวมไม่น้อยกว่า 56 หน่วยกิต แบ่งเป็นวิชาบังคับ 40 หน่วยกิต และวิชาเลือกไม่ต่ำกว่า 16 หน่วยกิต ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย รวมไม่น้อยกว่า 76 หน่วยกิต แบ่งเป็นวิชาบังคับ 44 หน่วยกิต และวิชาเลือกไม่ต่ำกว่า 32 หน่วยกิต 4. กิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต ผู้เรียนทุกระดับต้องเข้าร่วมกิจกรรมไม่น้อยกว่า 200 ชั่วโมง กิจกรรมจะช่วยสร้าง ทักษะการทำงานร่วมกับชุมชน การแก้ปัญหาและการพัฒนาตนเองค่ะ 5. เวลาเรียนเทียบโอน ในแต่ละสาระจะคิดเวลาเรียนเป็นจำนวนชั่วโมง โดยทุก 40 ชั่วโมงคิดเป็น 1 หน่วยกิต และสามารถเทียบโอนผลการเรียนรู้ได้ตามเกณฑ์ที่กำหนด นี่คือภาพรวมของโครงสร้างหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 นะคะ ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญที่นักศึกษาทุกคนควรรู้ เพื่อวางแผนการเรียนของตัวเองให้เหมาะสมที่สุดค่ะ ต่อไปครู Miw จะพาไปดูหลักสูตรส่งเสริมการเรียนรู้ตามระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2567 กันนะคะ หลักสูตร 67 ถูกออกแบบมาเพื่อให้ผู้เรียนทุกคนได้พัฒนาทั้งความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตในโลกยุคใหม่ โดยเน้น 4 สมรรถนะสำคัญได้แก่ การคิดเป็นการสื่อสาร การจัดการตนเองและความเป็นพลเมือง การเรียนจะแบ่งออกเป็น 3 ระดับคือประถม มัธยมต้น และมัธยมปลาย ซึ่งแต่ละระดับก็จะเน้นความสามารถที่เหมาะสมช่วงวัยเช่น
ตาม
ประถมเน้นสร้างพื้นฐานความใฝ่รู้ มัธยมต้นเน้นค้นหาตัวเอง และมัธยมปลายจะเน้นเสริมความสามารถ ทางอาชีพและการเรียนรู้ สาระการเรียนรู้มีทั้งหมด 8 กลุ่มเช่นภาษาไทย คณิตวิทย์ ภาษาอังกฤษ เทคโนโลยีดิจิทัลสังคม สุขภาวะศิลปะและการงานอาชีพ ที่สำคัญคือการเรียนในหลักสูตรใหม่นี้ ไม่ได้เน้นแค่ท่องจำ แต่เน้นให้ผู้เรียน ลงมือทำจริงคิดแก้ปัญหา ทำโครงงาน และสร้างผลงานที่แสดงความสามารถของตัวเองได้ชัดเจน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ต้องทำอย่างน้อย 100 ชั่วโมงต่อปี เพื่อให้เด็กๆ ได้พัฒนาทักษะชีวิตและการทำงานร่วมกับคนอื่นในสังคมด้วย สุดท้ายนี้ครู Miw อยากให้นักศึกษาทุกคนตั้งใจเรียน ตั้งใจทำกิจกรรม และทำงานตามแผนการเรียนรู้ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ ทุกก้าวที่ทุกคนตั้งใจทำในวันนี้ จะเป็นสิ่งที่ช่วย สร้างอนาคตที่มั่นคงให้กับตัวเองค่ะ และที่สำคัญในช่วงประเมินผลการเรียนรู้ ครู Miw อยากชวน นักศึกษาทุกคนมาร่วมแสดงศักยภาพของตัวเองกันให้เต็มที่นะคะ ถือเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้พิสูจน์สิ่งที่เรียน รู้มาตลอดทั้งภาคเรียนค่ะ แล้วพบกันในกิจกรรมอื่น ๆ ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอด่านช้าง ขอบคุณทุกคนมากค่ะ